ถึงแล้วครับคอนโดดีเอ็นลาดพร้าวครับ278 บาทครับ อ๋อ คอนโดนี้ที่เพิ่งออกข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ คุณครับ
อ๋อครับครับ
ถึงแล้วครับค่าแท็กซี่278 บาทครับ
นี่ครับ
ฮัลโหล ผมถึงไทยแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าออฟฟิศเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่เกรงใจห้องอื่นบ้างไงวะ นี่ครับกาแฟ
อ่ะ นั่งลงก่อนที่คุณก่อน
ครับ
คุณรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงถูกเรียกตัวกลับมาจากสาขาที่ฉางซา
หัวหน้าครับ
ผู้บริหารทางนู้นน่ะเขาไม่พอใจผลงานคุณมากเลยนะ
มันไม่เกี่ยวกับผลงานหรอกครับ ผมอยู่ที่นั่นมาตั้ง5 ปี ผลงานผมดีมาโดยตลอด จนมาเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยแหละครับ เล่นพรรคเล่นพวก บีบผมทุกทาง เพียงเพราะผมไม่ใช่พวกเขา รู้ไหมครับที่ทำงานน่ะผมเป็นตัวอะไร ผมเป็นแค่อากาศ
ใจเย็นๆก่อนคุณกรณ์ ผมพูดตรงๆเลยนะ ไม่ว่าที่ไหนเนี่ยมันก็มีการเล่นพรรคเล่นพวกกันทั้งนั้นน่ะแหละ แต่ว่าคุณเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายขายนะ ทำไมเรื่องแค่นี้คุณถึงจัดการไม่ได้ ถ้าคุณจะคุมลูกน้องได้เหรอ เอาละ ผมคงต้องพิจารณาตำแหน่งของคุณใหม่แล้วนะ
หัวหน้าครับ
ต้องทำหน้างั้นสิ ผมไม่ได้จะไล่คุณออก ที่เรียกมาเนี่ย เพื่อจะให้โอกาส
ครับ
คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ ไปจัดการเรื่องส่วนตัวของคุณเองก่อน และคุณจะได้ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายต่อไป ผมเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ
เอ๋กลับบ้านกัน
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นล่ะพี่ชั้น3ยังถูไม่เสร็จเลยนะ
โอ้ยไปจากที่นี่ตก่อนมืดเถอะที่เนี่ยไม่มีใครเขาทำงานอยู่จนมืดหรอก
ทำไมอ่ะพี่
เออนะเชื่อฉันเถอะ
แต่ยังไม่เสร็จเลยนะพี่
ไปเถอะนะบอกให้ไปก็ไปเถอะ
อะไรอ่ะพี่
โคตรเฮี้ยนเลย ไปตจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คุณมีความสามารถอยู่แล้วนี่ อ้าวคุณกรณ์ ผมมีคนจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่คุณศิลป์ จะเข้ามาทำงานกับเราตั้งแต่วันนี้ รู้จักกันไว้สิ
สวัสดีครับ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักแผนกอื่นด้วย
สวัสดีค่ะ
แก
ใช่หลานท่านประธานปะ
น่าจะใช่นะ ดูดีมีออร่า เออนี่ เขาเมาส์กันให้ทั่วตึกเลยนะ ว่าคุณศิลป์จะเข้ามาแย่งตำแหน่งพี่กรณ์ด้วยแหละ
แกจะบ้าเหรอ พี่กรณ์เพิ่งกลับมาจากจีน ถ้าหัวหน้าไม่คิดจะเอาพี่กรณ์ไว้ จะเรียกกลับมาทำไม ทำไมไม่ให้ออกไปเลยอะ
จะรู้เหรอ หลานท่านประธานอยากได้ตำแหน่ง ก็ต้องได้ปะวะ
เออว่ะ จริง
ตัวเองของเขาเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ
รอดูนะ ตี 1:13มาจริง
10点有鬼，有鬼！
เนี่ย ถึงแล้ว เคยดู
เนี่ย เห็นไหม มันไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มีจริงๆ หลายเลยหลายเลย
มันแค่เสียงคนเดินหรือไอ้เมื่อกี้หนักกว่า
มาเร็วผีจริงๆมีผีจริงๆ
เดี๋ยวไปดูเอง เดี๋ยวไปดูเอง 不信我。
การถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร โดยผ่านช่องทางการสื่อสาร จะเรียกสั้นๆว่า SMCR เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ เอ้ยเปิ้ลไม่ได้หมายถึงพี่ค่ะ เปิ้ลหมายถึงไอ้ชมรมศิลปะนั่นน่ะ จะเสียงดังอะไรนักหนาเนี่ย
ไหวไหม วันอื่นก็ได้นะ
ไม่ได้แล้วพี่ผมสอบพรุ่งนี้แล้ว
โอ๊ยไหนพวกชมรมดนตรีมันบอกว่าไปเที่ยวทะเลไม่กลับไงวะทำไมเสียงดังขนาดนี้เนี่ย
ใจเย็นเปิ้ล
อดทน อดทน
โอ๊ยไม่ทนแล้วเว้ยนี่เรียนรู้เรื่องได้ไงเนี่ยเสียงดังขนาดเนี้ย ขอไปดูหน้ามันหน่อยสิวะพวกเสียงดัง
เปิ้ล เดี๋ยวพี่
โอ้โหพวกนี้นี่เองเฮ้ยนี่เข้ามาห้องชมรมคนอื่นเขาได้ยังไงเนี่ยฮะงัดห้องเข้ามาเหรอจะขโมยของเหรอ
คนอื่นที่ไหนผมนี่น้องชายประธานชมรม นี่ไงกุญแจ
แล้วสองคนเนี้ย
เอ้าพวกเพื่อนน้องชายประธานชมรมไง
แล้วพวกน้องมาทำอะไรกันเนี่ย พี่ของน้องไม่ได้อยู่ซะหน่อย
นั่นดิ ยังดูเป็นเด็กมัธยมอยู่เลยนี่ ไม่รีบกลับบ้านไหนหนู
ไอ้หนูเลยเหรอ มัธยมแล้วไง โตแล้วดูแลตัวเองได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้วัดกันที่อายุพี่จะวัดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะไป
นี่โชคดีนะที่แม่สอนว่าไม่ให้ทำอะไรผู้หญิงนะ
怎么办？不回家，不能回。
อ๋อนี่ไม่ใช่คนไทยเหรอ
เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจีนครับ ผมเป็นล่ามให้เขางูปลาปลานะครับ
เฮ้ยแล้วนี่จะไปชวนเขาคุยทำไมเนี่ยกลับบ้านได้แล้วไป
ไม่กลับ
นี่หูหนวกกันหรือไงเนี่ย นี่จะอยู่นี่กันจริงๆเหรอ
อะไรของป้าเนี่ย
ของป้าเลยเหรอ เอากุญแจมาเนี่ย
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้ไง
ไปไปไปกลับบ้านกันได้แล้วน้อง go home
不回家不回
แล้วเพื่อนของน้องเป็นไรอ่ะ
มันไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องมายุ่ง
เอาเฮ้ยนี่เขาพูดดีๆด้วยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
เอาพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ก็บอกเขาไปดิว่าพวกเรากลัว
กลัว กลัวอะไรอ่ะ
ก็คอนโดไอ้เนี่ยดิมันมีผี พวกผมพิสูจน์กันมาแล้ว
ใช่ครับเวลาตอนตี 1:13อ่ะมันจะมีผีวิ่งเสียงดังมากเลย
คุณศิลป์นี่ทำงานเก่งจังเลยนะคะ
นี่ขนาดเพิ่งจบนะคะเนี่ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะคุณศิลป์ก็ต้องเป็นหัวหน้าพวกเรา พวกเราสิคะต้องเรียนรู้จากคุณศิลป์อีกเยอะเลยค่ะ มีเจ้านายทั้ง
สวัสดีครับพี่กรณ์
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทำแบบนี้ มา เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
วิธีของผม มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนของพี่นั่นแหละครับ ลองใช้วิธีใหม่ๆ เพราะว่าวิธีเก่าๆมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพแล้วครับ
นี่เป็นอะไรฮะคุณกรณ์ ผมให้โอกาสคนผิดจริงๆ คุณทำแบบนี้คุณรู้ไหมว่าบริษัทเสียหายขนาดไหน รู้ไหม คุณมาขอโอกาสจากผม ผมก็ให้โอกาสคุณแล้ว แล้วดูคุณทำดิ คุณทำอย่างเงี้ยบริษัทจะทำไง ผมเองต่างหากที่ต้องเดือดร้อน คุณรู้ไหมเบื้องบนเขาเล่นกันมากขนาดไหน คุณยังมาทำหน้าแบบนี้อยู่อีกเหรอ ฮะ รู้ว่าไงบริษัทเสียหายขนาดไหน เพื่อนร่วมงานคุณน่ะเพื่อนร่วมงานคุณจะเป็นยังไงจากการกระทำของคุณในครั้งนี้
นี่ปิ่น ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ตรวจให้ดีก่อนจะส่งให้ผู้บริหารเซ็นน่ะ ยอดมันผิดคุณเห็นไหมเนี่ย แค่เหรอ ผิดไป200,000คุณบอกว่าแค่200,000เหรอ จะบาทเดียวอ่ะ คุณก็ไม่ควรผิด หัดรอบคอบซะบ้าง คุณทำผมเสียเครดิตอีกแล้วรู้ไหม โอ้ย
ผมรู้สึกว่าคุณเครียดๆนะ นี่คุณลาพักร้อนแล้วก็ไปพักสักหน่อยดีไหม
ไม่ ขอโทษครับ ไม่ครับ
ใช่
นี่มันอะไร บ้าหรือเปล่า บริษัทจ้างให้มาทำงาน ไม่ใช่มาจับกลุ่มนินทาดูงานออกมาเลวขนาดนี้ เอาไปแก้เลย
คุณกรณ์ ผมว่า คุณพักงานแล้วไปรักษาตัวก่อนดีกว่าไหม ส่วนเรื่องงานทางเนี้ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมให้สินเนี่ย ก็ดูแลงานแทนคุณเอง นะไป
คุณกรณ์ ผมว่า คุณพักงานแล้วไปรักษาตัวก่อนดีกว่าไหม ส่วนเรื่องงานทางเนี้ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมให้สินเนี่ย ก็ดูแลงานแทนคุณเอง นะไป
แม่ แม่ช่วยก่อนด้วย ก่อนไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ไปทำงาน ไม่ บ้านั่น ไม่กลับบ้าน ไม่ต้องมาสั่ง ไม่ต้องมาสั่งไม่ต้องมายุ่ง
ทุกอย่างพลาดก็เพราะแก แกเป็นคนทำผิด แกพลาดแกพลาดแกพลาด ทุกอย่างพลาดก็เพราะแก แกเป็นคนทำผิด แกพลาดแกพลาดแกพลาด แกไร้ค่า แกไร้ประโยชน์ ไร้ค่า ไร้ประโยชน์ ยา ช่วยแกได้ ยาช่วยแกได้ ยาช่วยแกได้ กินเข้าไป กินเข้าไปสิ ยาช่วยแกได้
เฮ้ย หลอนอะขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วผมได้ยินมาด้วยนะว่าห้องเนี้ยมีอาถรรพ์ ใครมาอยู่นะก็ตายแปลกๆทั้งนั้นเลย พอตายปุ๊บเขาก็ขายห้องแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยอะ
แล้วทำไมพวกน้องไม่ย้ายออกอ่ะ
โหพี่ย้ายออกตอนนี้ก็ไม่ได้เงินค่าประกันคืนดิ
โอ๊ยกลัวผีแล้วยังจะงกอีก
พรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะ
ใช่ครับพี่ แต่กว่าจะถึงพรุ่งนี้อ่ะพวกผมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ก็กลับบ้านดิพ่อแม่อะ
อยู่ต่างจังหวัด ไอเนี่ยอยู่จีน ส่วนไอ้นู้น
หนีออกจากบ้านอยู่อย่าถามดิมันเป็นวิถีวัยรุ่น
แล้วพวกน้องจะไปนอนไหนกันล่ะเนี่ย
ต้าก็เลยขอยืมกุญแจชมรมพี่ชายมันมา กว่าจะได้นอนที่นี่สักคืน
แน่ใจนะว่ายืมเขามา
ก็ยืมมา แต่จริงๆไม่ได้บอกอ่ะ มีอะไรปะ
ไม่มี แต่งั้นพี่ขอเก็บกุญแจไว้ก่อนนะ แล้วพี่จะเอาไปคืนประธานชมรมเอง ขืนปล่อยให้พวกน้องนอนอยู่ที่เนี่ย มีหวังของหายแน่ๆอะ
แล้วจะให้น้องไปอยู่ไหนล่ะ
อ่ะ มีอยู่แค่นี้แหละ แบ่งๆกันเอา
โห ผมกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเนี่ย ถึงใจมาก
นี่จะเอาจริงเหรอ ถ้าของหายขึ้นมาจะทำยังไง
ผมก็กำลังจะนอนเฝ้าอยู่ให้นี่ไง
ไม่เป็นไรหรอกนะ มิกกี้เขาก็นอนเป็นเพื่อนเด็กๆแล้วอะจะให้เด็กๆไปเดินอยู่ข้างนอกมืดๆได้ไง
ก็รู้ แล้วทำไมไม่ให้พวกมันไปนอนห้องแกอะ
ก็แม่ไม่ชอบให้ผมพาคนเข้าบ้านน่ะ ว่าแต่ป้าเหอะ ไม่พาไปนอนห้องป้านะจ๊ะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ย
เอ้าเอาเหรอผู้หญิงเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย เห็นแบนๆ
ไอ้มิกกี
อ่ะ
้
พอเลิกทะเลาะกันได้แล้ว ไปกลับบ้านเถอะนี่ก็ดึกแล้วเนี่ยไป
เอ้าพี่แล้วเรื่องติวผมล่ะ
อ่านเองดิ
เอ้า พี่คิง
สู้ๆนะ
โอ้โห พิงหมดเลย
เบื่อ ไม่มีอะไรทำเลย
โอ้ ตกใจหมด
อะไร
แล้วกลับมาทำไมเนี่ย ฮะคุณป้า
พอดีว่ามีของฝากมาให้น้องต้าเขาหน่อยอะค่ะ
ต้องหาไม้ไหนของป้าอีกเนี่ย
ไอ้ต้า
พี่เบส
ว่าแล้วอยู่นี่ เอากุญแจชมรมพี่มาใช่ไหม บ้านช่องมีทำไมไม่กลับ ลุกเลย กลับบ้านนั่นแหละ
โอ้
เร็ว
พี่น้องเจอกันนี่มันอบอุ่นอบอุ่นจริงๆเลยนะ
ขอบใจมากนะเปิ้ล ที่โทรบอกเราอะ ไม่งั้นไอ้พวกนี้คงอยู่รบกวนให้แย่เลย งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ บ๊ายบายเจอกัน
เราขอ
ไปดิกลับ
แต่ อ้าวพี่ล็อกผมด้วย